อัศจรรย์ วิธีรักษา ส้นเท้าแตก ตาปลา และเส้นเลือดขอด หายได้ใน 10 วัน คุณจะประหลาดใจ เมื่อคุณรู้ว่า ส่วนผสมธรรมดาที่น่าทึ่ง 2 ชนิดนี้ ทำง่าย และมีประสิทธิภาพมาก ในการกำจัดตาปลา แผลพุพอง ส้นเท้าแห้ง และผิวหนังที่หยาบกร้าน ของส้นเท้าคุณได้ ในเวลาเพียง 10 วัน ฟังดูดีใช่ไหม เป็นวันโชคดีของคุณ เพราะในบทความนี้เราจะแสดงให้คุณเห็น วิธีรักษาง่ายๆ ได้จากที่บ้าน ที่น่าทึ่งนี้ ในเวลาเพียง 10 วัน คุณจะสังเกตเห็นว่า เท้าของคุณจะอ่อนนุ่มลงไป 20 ปี แค่อ่านบทความด้านล่าง และเรียนรู้วิธีรักษาส้นเท้าแตก ที่น่าทึ่งนี้ แท้จริงแล้ว เราทุกคนคิดว่า ส้นเท้าแตกเป็นเพียงปัญหาด้านความงาม แต่ถ้าคุณไม่รักษาให้ทันเวลา รอยแตกจะลึกและสร้างความเจ็บปวดมากขึ้น ถ้าไม่ได้รับการรักษาในเวลาที่ทันท่วงที สิ่งสกปรกจะสะสมและทำให้เกิดการติดเชื้อได้ นี่จึงเป็นเหตุผลสำคัญทั้งหมดที่คุณควรรู้ว่า ความหนาของส้นเท้าเกิดขึ้นจากส่วนเกินของเซลล์ผิวที่ตายแล้ว ซึ่งจะนำไปสู่การไหลเวียนของเลือดที่ไม่ดี และขาดความยืดหยุ่น แต่โชคดีที่สามารถแก้ไขได้ โดยการขัดด้วยหิน หรือการตะไบ คุณควรทำเช่นนี้ เพื่อให้ผิวของคุณนุ่ม และคุณควรทำหลังการอาบน้ำ จำไว้ว่า คุณอย่าเอาเซลล์ผิวที่ตายแล้วออก ด้วยวัตถุมีคม เพราะคุณอาจเอาผิวออกมากเกินไป ซึ่งอาจทำให้เกิดการติดเชื้อได้ เราได้บอกไว้ว่า ในบทความนี้เราจะแสดงให้คุณเห็น วิธีรักษาที่มีประสิทธิภาพมาก ด้วยส่วนผสม2ชนิด ซึ่งจะช่วยกำจัดส้นเท้าแตกของคุณ คุณต้องมีส่วนผสมต่อไปนี้ ยาแอสไพริน ขนาด 300 มิลลิกรัม จำนวน 10 เม็ด บรันดี หรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่มีความแรง 70% ขนาด 250 มิลลิลิตร วิธีทำ มันง่ายมาก เริ่มจากคุณจะต้องบดเม็ดยาแอสไพริน 300 มิลลิกรัม 10 เม็ด จนเป็นผง นำไปผสมกับบรันดี หรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ขนาด 250 มิลลิลิตร และปล่อยทิ้งไว้ 1-2 วัน หมายเหตุ คุณต้องเขย่าส่วนผสมนี้ ทุกคืน และคุณต้องแช่ผ้ากอซลงไปในนั้น จากนั้นใช้ผ้ากอซที่แช่ส่วนผสมนี้ แปะบนส้นเท้าของคุณ ตรงตาปลา ห่อเท้า ด้วยถุงไนล่อน และใส่ถุงเท้าทับไว้ ทั้งคืน ในตอนเช้า เมื่อคุณตื่นขึ้นมา ให้คุณล้างเท้าด้วยน้ำอุ่น เช็ด และใช้ครีมบำรุงผิว หรือกลีเซอรีน ทามัน เป็นวิธีที่ง่าย แต่มีประสิทธิภาพมาก เราหวังว่าคุณจะพบบทความที่เป็นประโยชน์นี้ และไม่ลืมที่จะแบ่งปัน ให้กับเพื่อนและครอบครัวของคุณ ขอขอบคุณ และอย่าลืม ดูแลตัวเองด้วยล่ะ อ้างอิง positiveweb.com แปลข้อมูลโดย รักสุขภาพ .com อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานเทพเฮล ขอบคุณมากค่ะ และขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่าน ให้ได้มีสุขภาพที่ดีทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ